สองสาม
ขอบคุณครับครับแล้วเขามีเขามีสะกิดด้วยนะ
เลิศ ถือว่าทำได้ดี แต่อีเพื่อนข้างๆอ่ะ อะไร อะไร เออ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  เพื่อนข้างๆเกือบไม่ทันมุกแล้วแหมพระเทพบุตรเทวดา หล่อกับราวฟ้ามาโปรด ถามพี่นัทครับ
ครับ
ถ้าให้พี่นัทสลับตัวกับเพื่อนใน 11 คนนี้ได้เนี่ย พี่นัทอยากจะสลับกับใครและเพราะอะไรครับ
อยากตอบแทนเลยอ่ะ ยากจังเลย ไม่ยากหรอก
นัทนัทดูนัทดูหวาดกลัว กับเรื่องเนี้ยนัทดูหวาดกลัว
อยากสลับตัวกับภูครับ
ใครนะ
ภูภู
อยากสลับตัวกับภู
ทำไมทำไมถึงอยากสลับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าภูเด็กสุดครับ
ชีวิตนี้ต้องการคอลลาเจน
อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ต้องการ ต้องการอิลาสตินบนใบหน้าของภูเขา มันดูแบบเด้งได้ใจจริงๆ เพราะนางเด็กอยู่ นี่คือเหตุผล
นี่คือเหตุผล
อยากกลับไปเด็กครับ เลยอยากจะสลับตัวกับภูครับ ต่อจากกี่ข้อแล้วว่า เหลืออีกสองข้อนะจ๊ะเบนซ์เจ็ดบวกเก้าหารสาม square root สี่บวกรอเล่นรอเล่นรอเล่นจ้ะ
นี่คิดคิดแล้วนะ คิดว่ากูจะตอบอะไรดีวะ
เห็นเห็นเธอทำหน้าตกใจใส่ฉัน ทำงานเยอะขนาดนี้มีวิธีแบ่งเวลาให้กับ น้องหมาทั้งสี่ตัวยังไงบ้าง
อ๋อ ทำไมเสียงต้องแอบเบลขนาดนี้
ก่อนอื่นเลยคุยกับหมาใช้เสียงแบบไหน
ว่า
จงตอบคำถามพี่ด้วยเสียงนั้น เริ่มจาก
ก็มีวิธีแบ่งเลย
น่ารักอ่ะหมาชื่ออะไรบ้าง
หมาชื่อบรูโน่
ไม่เอาเอาเวลาเรียกชื่อเขาสิ
บรูโน่
อย่างเงี้ยเหรอ
บรูโน่
เออ
บราโวบุกลินไปเก็บครับ
เอ้ย
มาหาพ่อหน่อยมาหา daddy หน่อยก็ก็
อามาหาดดีว่า
daddy daddy ก็มีขา โอ้โห daddy
แป๊บหนึ่งตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้แป๊บเดียวเลย
ค่ะ โอเค
ตรงนี้ทุกคนเลยเนาะ ฝั่งเนี้ยเนาะ
อ่า
อ๋อ ตรงนี้ใส่ support ใส่ support ก็คือเล่นกับทุกคน love มากต่อจาก
มาก ก็มี 4B ด้วยกันนะครับ B แรก B บูโน่
บีบูโน
B บราโว
บราโว
บรูคลิน
บลูคลิน
แล้วก็บีกิน
บีกิน
แล้วก็บีเบน
บีเบน
ทั้งสี่ชื่อเนี่ยเราเราอยากให้ให้เป็นครอบครัวตัว B
จ้ะ
ทั้งสี่ชื่อก็เราก็มาจากตัวเราแหละ ก็มีความแบบ
อืม
character ของตัวเราไปอยู่ในน้องหมาสี่ตัวซึ่งมันถ่ายทอดผ่านพันธุกรรมไปเอง
จ้ะ ครับ
ถ้าถามถึงวิธีแบ่งเวลาเนี่ย ผมคิดว่าผมก็ให้เวลาเขาเต็มที่
เต็มที่
ถ้าเวลางานก็คืองาน แต่เวลาเรากลับไปที่บ้านเนี่ยเขาก็คือ
จ้ะ
safe zone ที่ดีสำหรับเรามากๆนะครับ
อืมจริงๆ
นั่นแหละ
ไม่มีใครรักเราเท่าเขาแล้ว อันนี้พูดจริง เป็น safe zone ที่ดีมาก
รัก
ๆเลย
หลัง safe zone ที่ออกคืออะไร
อะไรนะแมวพี่
อ๋อแมวเหรอ
ใช่พี่อ๋องเป็นทาสแมว
แมวชื่ออะไร
แมวชื่อว่าน้องโทอีก เวลาเรียกแมวก็คือจะเสียงสองเสียงแปดเลย
ถ้า ถ้า ถ้าเลี้ยงอีกหนึ่งตัวชื่อว่าอะไร
ทีโอมีสองตัวชื่อทีโอกับโทอีก
โอเคคำถามต่อไปเลยครับ
ทำไมอ่ะเธอจะเล่นมุกอะไร
โอเค ไม่มีไม่มี
จบจบจบ
พี่ให้โอกาสได้ พี่พร้อมจะขำ
และ
spoil แบบเวอร์ๆทำไมจ๊ะ
และ และ แมวตัวที่สามพี่จะชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรดีเอ่ย
ชื่อว่า นั่นแหละคำถามต่อไปเลย
เร็วๆ อยากรู้
ไม่มี ไม่มี
เร็วเตรียมขำแล้ว
ชื่อแมวสายลับได้ไหม
เขาจะรอให้เราตั้งชื่อแมว
ว่าสายลับ
โอ้ โอเค
แค่นั้นแหละ
อ่า next question ได้ได้
คำถามสุดท้ายจ้าพล
เฮ้ยออกนี่บ่อยจัง
นับก่อนครับนับก่อน
รบรบกวนรอเสียงกรี๊ดได้ไหมครับยังฮะรบกวนรอแป๊บนึงเดี๋ยวว่ารอแป๊บนึง
อืม โทษนะ เธอดูหมอลำเหรอ เธอมีการอย่างนี้ด้วยอ่ะด้านหน้าพร item อะไรที่ต้องพกติดตัวตลอดครับ
item เหรอครับ ก็จะเป็นจริงจังเลยนะ
อืม
มีรองเท้าแล้วก็อ c เซสซอรี่ครับ
อ่า รองเท้า accessory แต่ว่าแฟนๆ ตะโกนมาว่ายาดม เพราะอะไร ก็ยังเด็กอยู่ไม่ควรจะมาพกยาดมยาดมอะไร
เออมีลุงปล่อยปล่อยแบบ ปล่อยเชื้อมา
เหรอ
หมายถึงว่ามีลุงเขาปล่อยเชื้อมา
มี เชื้อปล่อยเชื้อให้ว่าดมยาดมอย่างเงี้ย
ครับ ใส่รับรมยาดมเหรอครับ
ดมครับ
ติดยาดมเหรอ
ติด
เพราะอะไรอ่ะ ทุกวันนี้เดินขึ้นบันไดเราจะเป็นลมแล้วเหรอ
อ่ามันชื่นใจครับ มันชื่น
อายุเราขนาดนั้นแล้วเหรอ
มันหอมเฉยๆชื่นใจ
มันหอมเฉยๆชื่นใจ มองหน้าพี่ก็ชื่นใจได้นะ
ก็พี่ไม่ค่อยมาอยู่ให้มองอะเดี๋ยว
เนี่ย มันจะไปพรมได้ยังไง อะปรบมือจ้าสิบคำถามของเราจากทางบ้านที่ถามมาในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าสู่อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่เราจะเฟ้นหาผู้โชคดี เป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อ Pit Babe The Series ไปพร้อมกับลายเซ็นน้องๆ อยากให้ใครเซ็นเซ็นสดๆ บนเวทีได้เลย เราตั้งใจว่าเราอยากได้ประมาณสัก 12 คน จะได้แบบตรงคนพอดี แต่ถ้าเกิดเล่นออกมาแล้ว น้อยมากกว่านั้นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกรอบหนึ่งกติกาง่ายมากเลยนะครับอ๋องจะมีคำถามอยู่กับตัว แล้วมี choice ให้เลือกระหว่าง A กับ B นะครับ เดี๋ยวจะมีน้องๆเนี่ยชูป้าย A แล้วก็ชูป้าย B อ๋องถามปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยที่ร่วมสนุกกันเนี่ยตอบอะไร ให้ย้ายตัวเองไปอยู่ฝั่งนั้น นึกออกไหม นึกออกไหม ไหนคนเล่นอยู่ตรงไหนบ้างยกมือ อยู่ตรงไหน อ่านะคะ พร้อมนะคะ เอาป้ายขึ้นมาเลยจ้า ป้าย A กับ B ใครถือ
ไหน A B โอเค
ใครถือ โอเคมาเลย
ตัวแทนฝั่ง B
นะจ๊ะ B อยู่ฝั่งนี้ A อยู่ฝั่งนี้ เส้นกลางอยู่ตรงสายลับ ต้องตัดสินใจให้ดี เอาล่ะ ทุกคนจ๋ายืนขึ้นจ้า เราจะมาเล่นเกมกันแล้วนะจ๊ะ ยืนขึ้นจ้าเปลมาอยู่กับพี่มาเป็นล่ามล่ามสุดหล่อ โอเคนะครับ เราจะเริ่มกันแล้วกับข้อแรก ตอบถูกเข้ารอบ ตอบผิด ตกรอบอดเล่น ข้อแรกจ้ะ
จ้า
First question.
Yes first question EP ที่เรียกว่านักแสดงทุกคนเนี่ยเสียน้ำตาให้กับเรื่องราวที่เปิดใจ
ยัง
แต
อืม
่ใครคือคนที่เสียน้ำตาเป็นคนแรก
เบสอะเบส
A Michael
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แน่นอน
B Ben ครับ
เบน เบนเบนเบนชัวร์
A Michael
เบนชัวร์
B
คนแรก
เบนครับ เธอลองจับมือกันแบบนางงามเลยอะอืมเหมือนจะมงเลยอะเธอ
เซาเสียงเซาเสียงอะ
ใครเชียร์ไมเคิลขอเสียงค่ะ ไมเคิลครับ และดีใจด้วยนะครับกับ 17 คนที่ตอบไบเบิลรับเสื้อยืด Pit Babe
อันนี้ครบเลยเหรอ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ขอเชิญ
เจ็ดเหรอ
Pit Babe ทั้ง 12 คนขึ้นบนเวทียืนเรียงประจำที่เหมือนเดิมเลยนะครับ สนุกสนานมาก ๆ เลยนะ คนที่ตอบคำถามถูกเชิญด้านข้างเลยนะจ๊ะ